เพราะคนหนึ่งเข้าตัวได้งวดหนึ่ง
อ่ะครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าทางช่องกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเอา โอ้ปูเทพื้นตัวนี้ อ่ะนะครับพี่น้องมางวดนั้นปูยังไม่ได้เทพื้นด้วยแรงน้ำใจของพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับอ่ะสำหรับสายบุญนะครับเป็นสะพานบุญในพี่น้อง เอฟ ซี กัน นะครับมารวมแรงรวมใจ อ่าเป็นเจ้าภาพซอยกันนะครับ สายบุญกันทุกคนมารวมสร้างศาลากับปูกันนะครับ นี่ครับปูแอดบริมานะครับ ปูเทพื้น อ่า กันนะครับ บนจะคิ้วนี่ปู สี่สิบยี่สิบเอ็ดคิว ครับผม เอานี่ครับผมหลังคายังอยู่แล้วพี่น้องหลังคานะครับไป อยากจะร่วมสร้างนะครับบริอ่าแรงน้ำใจ นะครับหลังคายังขาดอยู่สังกะสี อาลูซิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คนละแผ่นสองแผ่น นะครับเมื่อนี้ได้มาติดตามแนวทางกับของปูกันนะครับ ปูบุญมีเฮานะครับเอาตามแบตมานะครับผม
พรเจริญพร
อ่ะครับผมกราบนมัสการครับ เอาหมดที่แล้วเป็นเดปูขึ้นได้ยินข่าวว่าเก่าหนึ่งแตกอีดีบ่ปู
เจริญพรเจริญพร งวดงวด งวด ที่แล้วมันก็เข้าเทิง ล็อกเงินล้านก็แตก
โอ
เก้าหนึ่งนะ
้ ครับผม โอ้เสียดายนะพี่น้องเอฟ
บ่ได้บ่ได้กลับยาก
ซี ตรงๆเลยเนาะปู
ตรงตรงเลย
ครับผม งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ
ก็ เลขน้ำมนต์ก็แตก เจ็ดแปด
เรียกน้ำมนต์เขาเจ็ดแปดอีกที่ปู
อืม
เข้าทั้งหมดทั้งล่าง
เดือนงวดที่แล้ว
ครับผม
โอ้เก้าหนึ่งตรงๆเลย
แปดเก้าหนึ่ง
ครับผม อ่ะเดี๋ยวปูเอาหลักฐานเก่ามาบ้างหน่อยจังเลยปูให้
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะเพราะว่า
แปดเก้าหนึ่ง
บ่ได้มากันนะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับหลักฐานเก่านะพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งงวดวันที่หนึ่งที่กันยายน
นี่ก็เลขเลขวิ่งคือเขา
ครับเลขวิ่งเก้ากับเขาอีกตัวปู
อืม
นะครับ นี่ส่วน อ่าเลขขันน้ำมนต์นะครับขันน้ำมนต์
อันน้ำมนต์ก็เขา
ครับ เก้า เก้าหนึ่งกับเขาตรงๆตัวนี้ปู
อืมเข้าตรงตรงแปดเก้าหนึ่งนี่ดิ
ป๊าด ครับผม
จะไม่จับสองตัวนี่
จับสองตัวเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเข้าตรงๆได้ล่าง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอางวดนี้เดี๋ยวปูจะให้แล้วก็แอดจะพาไปเบิ่งขันน้ำมนต์กัน
อืม
เอาวันที่สิบหกนะปูวันนี้นะปู
วันที่สิบหกนี่
สิบหกงวดที่สิบหก
วันที่สิบหกที่มานี่ก็ นี่วันที่สิบหก
ครับผม เอาพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะตั้งกล้องดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มีช่องไหนมาเนี่ยปู่ มาเบิดทุกช่องกันบ่
เออหลายตัว
ครับผม
เป็นสิบเป็นเก้า
แสดงว่าลูกไส้หลาตึกแต่ผมตัวนี้
ป๊าดมามา
<laughs> ลูกไส้หลาลูกไส้หลาหมู
อืม บ่รู้
แม่นเบิดละอันอยู่นำอันเบิกทรัพย์
บ่รู้จักเนาะ
ครับผม
อยู่นำนั่นน่ะ
บ่รู้จักงวดนี้เป็นงวดแรก
เฮฮาพารวยรัตมณีหมู่นั้นแม่นเบิด
ครับฮัดวันนี้ให้ห้า มาเบิด <laughs> ผมได้เบิ่งคลิปอยู่แต่ว่าผมบ่มีแต่แล่นกับสั่งสกลอย่างเดียวแม่ปู่
เก้า ว่ามัน เกือบสิบกว่าช่องพู้น
ครับผม
อืม
เอาครับงวดนี้นะครับ วันที่สิบหกนะครับ สิบหก อ่ะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับงวดนี้ปูให้วิ่งวิ่งบนล่างได้บ่ปู
บนล่างไว้
วิ่งบน
อ่ะ
วิ่ง
ล่าง
วิ่งนะครับ
ก็มีเก้า
มีสอง
สองห้า
เก้าสองห้า
อืม
วิ่งบนล่าง เก้าสองห้าเนาะปูเนาะ
มีเก้ามีสองมีห้า สามตัวมาตัวหนึ่งให้สองตัว
ปูบ่เน้นมันปู
หึ
ว่าได้เน้นบ่เลขวิ่ง
เลขวิ่งบ่ทันบ่บ่เน้น
ครับเลขวิ่งบ่เน้น
เลขวิ่ง
เลขวิ่งบนเน้น
เนาะปูแต่ว่าปูจับคู่สามตัวเด้อพี่น้อง
บ่เน้น
เอฟ ซี
สี่คู่ดิโอ้โอ้เลขเอ้ยเลขสามตัวสองคู่
สี่ สองคู่ แล้วก็มีสาม
สามสี่เจ็ด
สี่ สี่เจ็ดโอ้สี่เจ็ดนี่คือตัวงามแต่น้องบานนี่
อืม
ห้า
สี่ห้าเจ็ด
สี่ ห้าเจ็ดนะครับ เอาส่วนเลขสองตัวปูตัดให้สี่คู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวถ้ามองบ่เห็นแอดเขียนอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันนะครับ ส่วนเลขสาสองตัวก็
มีสี่ห้า
สี่หาเนาะปู
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สามสี่
อ่ะพี่น้องเบิ่งไล่ขางก่อนเดี๋ยวจังเอาตรงๆเอาไล่มือปูนี่แหละพี่
สามสี่ สี่เจ็ด
สี่เจ็ดอืม
น้อง
ครับผม
กะตัวใหญ่ชัดดีอยู่
มาแน่ล็อกเงินล้านมาท่านว่าปูว่าโอ้งวดนี้มั่นใจแล้วปูเนาะ
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์บนที่พี่น้อง เอฟ ซี บนธรรมดาเด้ นะครับงวดนี้บ่พลาดงวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างแท้งวดที่แล้วก็บนล่างกันนะครับ อ่ะนะครับ ที่ส่วนส่วนอ่ามีหยังก็อ่าอยากจะร่วมปูสร้างศาลากันนะครับติดต่อเบอร์ปูก็ได้นะครับบ่แม่นสิโทรมาขอแต่เลขนะครับอย่าลืมส่งกันมาซื้อสังกะสีนำกัน
เออเนาะ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สังกะสีศาลาก็ยังบ่แล้วนะครับ ก็ว่ามื้องวดที่ผ่านมาก็ เขาสองตัว อ่ะเต็มเต็มปูก็ได้อ่าซีแพ็คมาเทพื้นกันนะครับ พี่น้อง
ได้ที่แปด
จากนั้นแล้วงวดนี้นะครับโชคดีว่าโชคดีกับสายบุญเฮานะครับ พี่น้องก็เรียน อ่าเรียนเชิญกันนะครับ
ก็ แตกทั้งบนทั้งล่างนะ
โบบนล่างได้บ่ปูเมื่อกี้นี่ว่า
แตก
แตกทั้ง
บ่ผิดตัวเนาะซั่น
แตกทั้งบนทั้งแตกทั้งบนทั้งล่าง
อืม แตกบนล่างเลย
เอาวันนี้ก็จะมาบนล่างคือเก่าเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ปูบ่ได้เน้นเนาะปูโอ้เน้นตัวนี้ เอาปูวงกลมให้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี เลขสามตัว สี่ห้าเจ็ดนะครับสี่ห้าเจ็ดเด้อส่วนเลขสองตัวปูกลมให้ที่อ่าสี่ห้า ห้าเจ็ด สี่เจ็ดนะครับเอาอาจจะเขียนเบอร์โทรลงนะครับเพื่อพี่น้อง
สาม
เอฟ ซี อ่าอยากจะร่วมซอยปูสร้างกันนะครับอันนี้
สาม
ปูกับสร้างศาลาเสร็จหลังจากศาลาเสร็จก็ อาใช้งบประมาณหลายอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ซอยๆกันเด้อนะครับสายบุญเฮานะครับ เอาศูนย์
เจ็ด
แปดศูนย์เด้อพี่น้องอ่ะเปิดติดต่อมา ส่วนจะส่งกันมารวมในก็ขอหมายเลขบัญชีกับปูโดยตรงเลยบ่ต้องผ่านแอดนะครับ เดี๋ยวแอดเอาไปซื้อค่าน้ำมันเบิดก่อน <laughs> บ่ฮอดปูเด้ <laughs> อ่ะนะครับ ตามนั้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับเปิดโทร ปูซื้อวางไหนค่อยโทรมาถามเอาแต่ว่าในคลิปนี้แอดจะเขียนเป็นปู่บุญมีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเอาไปทั้งพุ่นอันนึง
เอาบาดนี้เอาเอาพี่น้องแคปหน้าจอมาเบิ่งครับพี่บาดนี้ เอาไล่มือปูนี่ จังขัง
เดี๋ยวหลังจากนี้แอดจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง อ่า น้ำเลขน้ำมนต์กันนะพี่น้องได้ยินข่าวว่าว่างามงวดนี้งวดที่แล้วแตกเนาะปูเนาะ
งวดที่แล้วแตก
แตก
แตกบนแตกล่าง
เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด งวดนี้เอาเลขคำนวณของปูไปก่อนแล้วก็ หลังจากนี้ค่อยไปเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ ของปูกัน เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเด้อตามที่แอด อ่าเป็นสะพานบุญให้นะครับ กับอ่าปู่บุญมีเฮาเพิ่นก็สร้างศาลากันนะครับเห็นเห็นมาแล้วแอดได้ภาคเบิ่งอีกรอบนึงนะครับพี่น้องเอา นี่ครับส่วน หลังคายังจงโปงอยู่พี่น้องยังจงโปงอยู่ยังบ่มียังบ่ครบนะครับขาดสังกะสี ฝนตกมากะน้ำหงกันนะครับพี่น้องฉะนั้นแล้วอ่ะ สายบุญเฮานะครับบ่ควรพลาดนะครับ ทำบุญวัดป่ากันนะครับ วัดป่านี่ก็เป็นป่าที่ร่มเย็นนะครับน่าศักดิ์สิทธิ์น่าที่มา อ่า ซอยสร้างกันนะครับ เอานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ได้อาจจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเลขขันน้ำมนต์กันนะครับ เอาครับผมเบิ่งใหม่นะครับเด้อเมื่อกี้แอดลืมเปิดกล้องกันนะครับ
อืม
ลืมเปิดกล้องกัน เอฟ ซี เลยบ่เห็นกันทำนะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับสอง นะครับสองห้า
พี่น้องเบิ่ง
สองหาอย่างนี้ปู
ห้าเก้าห้าหก
สองห้าเก้าสองห้าหก
อืม
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับ นะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม อ่าดับอีกแล้วปู โอ้ยลืมเปิดกล้องเมื่อกี้ก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอานี่แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ นะครับ สองห้าเก้าแล้วปูที่เป็นสองห้าเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเอาทั้งช่องพอแหลกก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณนมัสการหลายๆปูครับผม เอาปู่มีมีหยังจะฝาก เอฟ ซี บ่ปู่
ก็บ่มีแนวสิฝากแล้วก็มามีตั้งแต่ปู่ก็ขอฝากตั้งแต่ศาลานี่ล่ะ
ซอยศาลาเนาะปู่เนาะ
เออช่วยกันอ่าช่วยหลวงปู่ให้มันแล้วทั่วด่วน
ครับให้มันแล้วมันทั่วกว่าหน้าฝนก็ลำบากเนาะปู่เนาะ
อืม หน้าฝนมันก็ลำบาก เพราะว่าก็งบก็มีมาเรื่อยๆก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี
ครับผม
อ่างบมาเรื่อยๆนี่ก็ก็คิดว่าสิเทวันที่ห้าที่หกเนาะวันที่ห้าก็บ่ได้เทวันที่หกก็บ่ได้เทเพราะว่าฝนตก
ครับผม
มาเทวันที่แปด
ที่แปด
อืมวันที่แปดกันยาฮอด
ก็พอดีเทแล้วเสร็จก็ยังกระเบื้องกับหลังคาเท่านั้นปู่เนาะ
ยังแต่หลังคา
ไปเรื่อย
ว่าก็งบก็บ่ละบ่พอดอกเบิดพอดี
ๆครับผม
อืมงบก็จำกัด มาก็ได้สองหมื่นกว่า
ครับผม
ก็พอดีกับปูน
ครับ
กับค่าคนงาน
อืม อ่ะครับ
คนงานก็
อ่ะปู่ก็ขอฝากกัน เอฟ ซี เพียงเท่านั้นนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะการร่วมรวมกันนะครับ เพราะว่างบประมาณหรือปัจจัยก็
อืมมันก็
เบิดไปแน่แล้วนะครับก็
<coughs> มันขาด แต่ว่ามันก็มาเรื่อยๆดอก
ครับมาเรื่อยๆอยู่นะปู่เนาะอ่ะฉะนั้นแล้วก็สายบุญเฮา
ก็คิดว่าวันที่สิบหกนี่มันก็คงสิมาหลายกว่าเก่าหั้นล่ะ
นะครับ ครับผมสิบหก
อืม
เออแม่นเนาะปู่คันเข้างวดนี้เนาะปู่เนาะสามตัวแตก
ก็
<laughs> เอาครับผมกรารนมัสการครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
โอ้สองไงก็เจ้ามา